บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับพี่น้องวันนี้เรา มาเรียนรู้กันในบทที่สามนะครับซึ่งเป็นเกี่ยวกับหลักศรัทธานะครับและคุณค่าของหลักศรัทธาซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงเกี่ยวกับพื้นฐานเบื้องต้น สำหรับผู้ที่เริ่มศึกษาอิสลามนะครับแล้วก็จำเป็นแก่มุสลิมทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงจะต้องศึกษาด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ เรามาสู่ในเรื่องของบทที่สามนะครับที่จะเป็นการพูดถึงหลักศรัทธาและคุณค่าของการศรัทธานะครับฉะนั้นคำถามที่สิบสี่นะครับหลักศรัทธาที่เราเรียกว่ารุงกลอีมานเนี่ย มีกี่ประการมีอะไรบ้างคำตอบก็คือหลักศรัทธา หลักศรัทธาที่เราเรียกว่ารุงกลอีมานเนี่ยมีทั้งหมดหกประการด้วยกัน หนึ่ง การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ สอง การศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ สาม การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ต่างๆ สี่ การศรัทธาต่อบรรดารอซูล ห้า การศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ก็คือวันสุดท้าย วันที่จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อชำระ บัญชีที่เราทำเอาไว้ หก การศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะทั้งดีและก็ร้ายนะครับนี่เป็น หลักศรัทธาหกประการที่มุสลิมทุกคนจำเป็นจะต้องรู้นะครับเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธข้อหนึ่งข้อใดได้ ใครก็ตามที่ปฏิเสธหนึ่งในหกข้อนี้เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นจะหลุดพ้นจากการเป็นมุสลิมจะออกนอกศาสนาอิสลามนะครับฉะนั้นในคำถามต่อมาคำถามที่สิบห้านะครับในบทที่สามเนี่ยนะครับ อะไรคือความหมายของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์เมื่อมีคนถามว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรเราเราจะต้องทำอย่างไรนะครับคำตอบก็คือ การที่เราจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็คือการที่เราเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ และยอมรับอย่างสมบูรณ์ต่อการมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับคือการศรัทธาต่อ หลัก เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของเตาฮีดรุบูบียะห์ นะครับหรือว่าเตาฮีดอูลูฮียะห์และก็เตาฮีดอัสมะวะซิฟาตนะครับฉะนั้นเราจะต้องเชื่ออย่างมั่นคงอย่างแน่วแน่ไม่มีข้อสงสัยใดๆในเรื่องของการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศรัทธาในเรื่องเตาฮีดรุบูบียะห์คือพระองค์ผู้ทรงสร้างผู้ทรงให้เป็นผู้ทรงให้ตายผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพต่างๆในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของอำนาจ ในเรื่องของการสร้างนะครับแล้วก็ศรัทธาในเรื่องอะไรอีกในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของการเคารพภักดีที่เราเรียกว่าเตาฮีดอิบาดะห์ เตาฮีดในเรื่องของการเคารพสักการะ จะต้องขอวิงวอนกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น แล้วก็ต่อมาในเตาฮีดในเรื่องของคุณลักษณะพระนามของพระองค์นะครับคุณลักษณะนาม ชื่อของพระองค์นะครับเราจะต้องเชื่อและก็ศรัทธาการพูดการประทานการลง ของพระองค์เหล่านี้นะครับเราจะต้องเชื่ออย่างแน่วแน่นะครับไม่มีการบิดเบือนไม่มีการเปรียบเทียบไม่มีการนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเสมอเหมือนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นความหมายให้เราได้เข้าใจว่า เราจะศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างไรนะครับในคำถามต่อมานะครับคำถามที่สิบหก อะไรคือคุณค่าของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะครับคำตอบก็คือ คุณค่าของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นี่มีมากมายนะครับ ผมจะสรุปให้สามประการในหนังสือนี้ก็บอกว่าหนึ่งเลยก็คืออะไรครับ การยืนยัน ในการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง ด้วยการสักการะเคารพภักดีต่อพระองค์เพียงผู้เดียว ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมามีหุ้นส่วนมามีส่วนร่วมมาเทียบเคียงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือคุณค่าของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์สองนะครับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะทำให้เราเกิดความรัก รักที่จะทำอิบาดะห์รักต่อพระองค์รักต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีความเกรงกลัวในสิ่งที่เป็นบาปการกระทำบาปใหญ่การกระทำสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาจะทำให้เราถูกลงโทษเราจะต้องมีความกลัว นะครับในสิ่งที่เป็นบาปและก็หวังต่อพระองค์อย่างสมบูรณ์นะครับมันเป็นไปตามสิ่งที่อะไรครับอันอันด้วยกับพระนามของพระองค์อันสวยงามและคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์ที่บ่งชี้นั่นหมายถึงว่า เราจะต้องหวังต่อพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาผู้ทรงปราณีผู้ทรง ประทานปัจจัยยังชีพต่างๆมากมายฉะนั้นในองค์ประกอบในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราจะต้องมีความรักความหวังและก็ความกลัวนั่นเองนะครับประการต่อมาประการที่สาม นะครับคุณค่าที่เราได้รับจากการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะครับเมื่อเราได้บรรลุ ข้อกำหนดในการทำอิบาดะห์ในการเคารพภักดีต่อพระองค์ด้วยกับอะไรครับการปฏิบัติตาม ในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้และก็ละทิ้งออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ได้ห้ามเอาไว้นะครับนี่แหละครับเมื่อเราได้เห็นคุณค่าของการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวอิบาดะห์ การเคารพภักดีทำให้เราเกิดความรักความกลัวความหวัง นะครับและก็สิ่งที่จะทำให้เราได้บรรลุถึงการเคารพภักดีต่อพระองค์คือการที่เรานั้นจะต้องยึดมั่นปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์ได้บอกเอาไว้และก็ละทิ้งในสิ่งที่พระองค์ได้ห้ามนะครับต่อมาคำถามที่สิบเจ็ดนะครับอะไรคือความหมายของการศรัทธาต่อมาลาอิกะห์ของพระองค์นะครับฉะนั้นมาลาอิกะห์คือใครมาลาอิกะห์คือผู้ที่พระองค์ทรงสร้างพวกเขามาเพื่อที่จะเป็นผู้รับใช้พระองค์นะครับพวกเขาเหล่านั้นถูกสร้างมาจากรัศมีพวกเขาจะไม่กินไม่ดื่มนะครับมาลาอิกะห์เนี่ยนะครับจะมีปีกนะครับมาลาอิกะห์จะมีความยิ่งใหญ่แต่ละแต่ละแต่ละ ท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเราจะต้องศรัทธาว่าเราจะต้องศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ด้วยการยืนยันอย่างมั่นคงแน่วแน่และยอมรับอย่างสมบูรณ์ต่อการมีของพวกเขา ยืนยันว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นบ่าวอันทรงเกียรติจะไม่ฝ่าฝืนในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้และพวกเขาเหล่านั้นจะปฏิบัติตามในสิ่งที่พวกเขาถูกสั่งใช้นะครับพวกเขาจะไม่ละเมิดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเราจะต้องศรัทธา ผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอ่ยนามไว้ใครบ้างยิบรีนผู้นำสารจากพระเจ้ามาสู่บรรดาศาสนทูตมีกาอีนอิสรอฟีนและผู้ที่ไม่ได้ถูกระบุชื่อเอาไว้ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องศรัทธาต่อ ผู้ที่พระองค์ทรงสร้างนะครับนั่นก็คือมาลาอิกะห์ของพระองค์นะครับศรัทธาอย่างแน่วแน่ถึงการมีของพวกเขาตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวเอาไว้นะครับ ต่อมาในคำถามที่สิบแปดนะครับอะไรคือคุณค่า สิ่งที่เราได้รับเนี่ยจากการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์นี่มีอะไรบ้างฉะนั้นคุณค่าก็คือหนึ่งเราได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่พลังอำนาจของพระองค์เพราะว่าแท้จริงแล้วความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่ถูกสร้างย่อมเป็นการบ่งชี้ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง ส่วนหนึ่งจากความยิ่งใหญ่ของมาลาอิกะห์คืออะไรครับคือความยิ่งใหญ่ของความจำนวนที่มันมีมากมายของบรรดามาลาอิกะห์นะครับซึ่งสิ่งที่ถูกสร้างที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นยิบรีนและบรรดามาลาอิกะห์ที่แบกบัลลังก์อารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้รับจากการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์สองทำให้เราเกิดความรักต่อพระองค์นะครับและขอบคุณต่อพระองค์ที่ดูแลบวง สองนะครับทำให้เราเกิดความรักต่อพระองค์และได้ขอบคุณต่อพระองค์ที่ได้ดูแลพวงบ่าวผู้ศรัทธาของพระองค์โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบหมายบรรดามาลาอิกะห์คอยปกป้องรักษาบรรดามนุษย์และพวงบ่าวของพระองค์ฉะนั้นนะครับบรรดามาลาอิกะห์ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่จะคอยดูแลมนุษย์ปกปักรักษาดูแลบ่าวผู้ศรัทธาของพระองค์นะครับและก็สาม ทำให้เราเกิดแรงจูงใจในการทำความดีและหวั่นเกรงที่จะทำความชั่วเมื่อเราทราบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบหมายให้มาลาอิกะห์เนี่ยคอยจดบันทึกการงานต่างๆของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นความดีและสิ่งที่เป็นบาป ฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เรา ได้รับจากการที่เรานั้นศรัทธา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศรัทธาต่อสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั่นคือบรรดามาลาอิกะห์ของพระองค์นะครับ ต่อมานะครับในคำถามที่สิบเก้าอะไรคือความหมายของการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์นะครับคัมภีร์ก็คือ บัญญัติที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานมาให้กับบรรดานบีต่างๆซึ่ง สุดท้ายเลยก็คือคัมภีร์อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับฉะนั้น คำตอบก็คือการที่เราศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์การเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่และยอมรับอย่างสมบูรณ์ ต่อบรรดาคัมภีร์ที่พระองค์ได้ส่งมาให้แก่บรรดารอซูลของพระองค์และจะต้องศรัทธาว่าแท้จริงแล้วคัมภีร์เหล่านั้นเป็นดำรัสของพระเจ้า เป็นสัจธรรมเป็นแสงสว่างซึ่งเราจะต้องศรัทธาต่อคัมภีร์ที่พระองค์ได้เอ่ยชื่อเอาไว้ นะครับจากบรรดาคัมภีร์ทั้งหลายอย่างเช่นอัลกุรอาน อัตเตารอตอัลอินญีลอัลซาบูรและคัมภีร์ของนบีอิบรอฮีมและเล่มอื่นๆที่ไม่ได้ถูกเอ่ยชื่อเอาไว้ เราจะต้องศรัทธาว่าแท้จริงอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่ประเสริฐที่สุดจากบรรดาคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมา และเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับประกันเอาไว้ว่าจะปกป้องรักษาและเป็นคัมภีร์ที่มายกเลิกในคัมภีร์ทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้วนะครับฉะนั้นอัลกุรอานถือว่าเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายและเป็นคัมภีร์ที่ได้รวบรวมบัญญัติต่างๆนะครับที่อยู่ในซาบูรในเตารอตในอินญีลเนี่ยเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานทั้งหมดและจะเป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกปักรักษาเอาไว้จนถึงวันกิยามะฮ์นะครับต่อมาคำถามที่ยี่สิบนะครับอะไรคือคุณค่าที่เราได้รับจากการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ ฉะนั้นหนึ่งเลยก็คือ เราได้รับรู้ถึงความเมตตาการดูแลบ่าวของพระองค์โดยการอะไรครับส่งบรรดาคัมภีร์ต่างๆมาให้กับมนุษย์เพื่อเป็นเป็นธรรมนูญเป็นทางนำให้แก่พวกเขา นะครับสองรับรู้ถึงเหตุผลอันพระปรีชาญาณของพระองค์ในบัญญัติของพระองค์โดยที่พระองค์นั้นได้บัญญัติให้แก่ประชาชาติต่างๆในสิ่งที่มันเหมาะสมตามสภาพของคนเหล่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ลิกุลลิญะอันนามินกุมชิรอะตะวะมินฮาจาสำหรับแต่ละประชาชาติในหมู่ของพวกเจ้านั้นเราได้มีบัญญัติและแนวทางเอาไว้นั่นหมายถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่ง ถึงสิ่งที่มันจะเหมาะสมกับทุกประชาชาตินะครับพี่น้องลองดูว่าในยุคก่อนๆก็จะมีบทบัญญัติที่มันแตกต่างกันออกไปและก็ในยุคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้บัญญัติมาซึ่งมันเหมาะสมกับมนุษย์ในยุคนี้ด้วยนะครับฉะนั้นข้อสาม เป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ต่อความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่ได้ส่งบรรดาคัมภีร์ลงมานะครับสี่ ทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นั้นเป็นบทความรู้มาจากคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมาและได้ปฏิบัติตาม ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติซึ่งนบีก็ถูกส่งลงมานะครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับคุณค่าจากการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์คัมภีร์คือทางนำขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ให้ให้บัญญัติเหล่านี้นะครับที่มาจากอัลกุรอานนั้นเป็นทางนำให้กับมนุษย์นะครับแล้วก็ได้ส่งรอซูลมาเผยแพร่ศาสนานะครับตามที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับนี่คือคุณค่านะครับต่อมาครับคำถามที่ยี่สิบเอ็ด อะไรคือความหมายของการศรัทธาต่อบรรดารอซูลศาสนทูตที่เป็นผู้นำสารจากพระเจ้ามาบอกมาเตือนแก่มนุษย์นะครับคำตอบก็คือ การศรัทธาต่อ บรรดารอซูลคือการเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่และการยอมรับอย่างสมบูรณ์ต่อการมีรอซูลและนบีก็คือศาสนทูตของพวกท่านซึ่งเราจะต้องศรัทธาต่อพวกเขาเหล่านั้นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอ่ยนามพวกเขาเอาไว้อย่างเช่นนบีนูฮ์อิบราฮิมมูซา อีซามุฮัมมัด ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานการศอลาวาตและการสลามแก่พวกท่านเหล่านั้น และผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เอ่ยชื่อเอาไว้ซึ่งเราจะต้องศรัทธาว่านบีที่ประเสริฐที่สุดและเป็นนบีท่านสุดท้ายในหมู่ของพวกเราก็คืออะไรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพวกเขาเหล่านั้นเป็นมนุษย์นี่แหละแต่ได้รับการแต่งตั้งได้รับวะฮีได้รับบัญญัติจากพระผู้เป็นเจ้านะครับให้นำสารมาตักเตือนนะครับแก่บรรดามนุษย์ทั้งหลายให้พวกเขาเหล่านั้นละทิ้งสิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นความโสมมของมนุษย์ที่ปฏิบัติตามอารมณ์นะครับให้สู่การยืนหยัดอยู่บนบัญญัติของศาสนาแล้วก็ละทิ้งสิ่งที่เป็นภาคีต่างๆที่มีต่อพระองค์นะครับต่อมาคำถามที่ยี่สิบสองอะไรคือคุณค่าของการศรัทธาต่อบรรดารอซูลเราได้อะไรบ้างนะครับเมื่อเราศรัทธาต่อรอซูลเนี่ยทูตของอัลลอฮ์เนี่ยเราได้รับอะไรข้อที่หนึ่งนะครับได้ได้รับรู้ถึงความเมตตาการเอาใจใส่ต่อของพระองค์ที่มีต่อพวงบ่าวของพระองค์โดยการส่งบรรดารอซูลบรรดาศาสนาทูตมายังพวกเขาเพื่อที่จะเป็นทางนำอันเที่ยงตรงและศาสนาอันเที่ยงธรรมให้แก่พวกเขานะครับเพื่อต้องการที่จะมีคนคนหนึ่งนะครับที่จะมาตักเตือนมนุษย์เนี่ยนะครับให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นบาปนะครับและทิ้งสิ่งที่เป็นบาปและไปสู่การกระทำในสิ่งที่เป็นความดีนี่คือความเมตตาที่เราจะต้องเอ่อได้รับรู้เลยว่านี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยบนบนความรู้ที่มาจากคัมภีร์ซึ่งถูกประทานลงมาและเป็นการยึดถือปฏิบัติตามที่นบีได้ปฏิบัติเอาไว้ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งคัมภีร์อัลกุรอานบัญญัติของศาสนาแล้วก็ได้ส่งทูตคนหนึ่งนะครับในแต่ละยุคในแต่ละสมัยนะสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อต้องการที่จะให้มนุษย์เนี่ยได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้กระทำเอาไว้นะครับสามทำให้เราได้มีความรักต่อบรรดาศาสนทูตได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะครับของพวกเขาเหล่านั้นนะครับเราจะต้องสรรเสริญพวกเขาด้วยกับความเหมาะสมอันเนื่องมาจากว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่นำสารมาจากพระเจ้านะครับสี่คุณค่าของการศรัทธาต่อบรรดารอซูลคือขอบคุณต่ออัลลอฮ์ต่อความโปรดปรานอันล้นพ้นด้วยกับการส่งรอซูลมาเป็นทางนำให้กับมนุษยชาติทั้งหลายนะครับต่อมานะครับในคำถามยี่สิบสามการศรัทธาต่อวันสุดท้ายที่เราเรียกว่าวันอาคิเราะห์เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรคำตอบก็คือการศรัทธาต่อวันสิ้นโลกนะวันอาคิเราะห์เนี่ยคือการเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่และการยอมรับอย่างสมบูรณ์ต่อวันนั้นวันอาคิเราะห์วันสุดท้ายซึ่งเป็นวันที่มนุษย์จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อที่จะถูกคิดบัญชีการงานของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นบาปจะถูกลงโทษและก็ความดีจะได้รับการตอบแทนในวันนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามที่ยี่สิบสี่ อะไรคือคุณค่าต่อการศรัทธาต่อวันสุดท้ายมีอะไรบ้าง นะครับหนึ่งเลยก็คือทำให้บุคคลที่ปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่เป็นความดีในการเชื่อฟังทั้งหลายเนี่ยเพิ่มพูนความดีเพื่ออะไรครับเพื่อที่หวังจะได้รับการตอบแทนในวันนั้น ทำให้คนที่เขาทำความดีอยู่แล้วเนี่ยอยากจะทำความดีมากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้รับรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสวนสวรรค์ ประการที่สอง ทำให้เขาเนี่ยจะต้องมีความหวั่นเกรงที่จะทำสิ่งที่เป็นบาปการปฏิบัติสิ่งที่เป็นชั่วร้ายเพราะว่าการกระทำในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับจะทำให้เขาเกิดความกลัวในการลงโทษในวันนั้นจะต้องเอ่อจะทำให้เขารู้สึกเอ่อไม่อยากจะกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดนะครับประการที่สามเนี่ยเป็นการปลอบใจแต่บรรดาผู้ศรัทธานะครับเมื่อความสุขของดุนยาเนี่ยมันไม่จีรังยั่งยืนและมันได้พรากจากพวกเขาไปโดยที่ว่าพวกเขาเหล่านั้นหวังความสุขในโลกหน้าอันนิรันดรนะครับนี่คือคุณค่า ของการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ ต่อมาครับพี่น้องคำถามที่ยี่สิบห้านะครับอะไรคือความหมายของการศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะ ทั้งดีและก็ร้ายนะครับคำตอบก็คือ การศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะคือการเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่และการยอมรับอย่างสมบูรณ์ในความรอบรู้ของพระองค์ ที่มีต่อทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะถูกสร้างขึ้น และศรัทธาต่อการบันทึกกำหนดสภาวะเหล่านั้นของพระองค์ในแผ่นจารึกที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่เราเรียกว่าลาฮุลมะห์ฟูซ นะครับจะต้องศรัทธาต่อพรประสงค์ของพระองค์ที่กำหนดสภาวะเหล่านั้นให้เกิดขึ้นและจะต้องศรัทธาต่อการสร้าง กำหนดสภาวะเหล่านั้นของพระองค์อันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องเชื่อมั่นเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมันถูกบันทึกเอาไว้แล้ว นะครับวันนี้คนนั้นตายวันนี้คนนี้ป่วยวันนี้คนนี้ จมน้ำนะครับวันนี้คนนี้บาดเจ็บทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องครับเราจะต้องเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อกำหนดเป็นพรประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้มันเกิดขึ้นฉะนั้นผู้ศรัทธาคนหนึ่งจะต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ร้ายล้วนแล้วแต่มาจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหลักศรัทธาหกประการนั่นเองนะครับคำถามที่ยี่สิบหก อะไรคือคุณค่าของการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะทั้งดีและร้ายมีอะไรบ้างนะครับมีมากมายเลยครับพี่น้องข้อที่หนึ่ง มันเกิดการมอบหมายอย่างแท้จริงนะที่อัลลอฮ์เมื่อเราได้ลงมือทำ นะครับให้มันเป็นสาเหตุของผลพันธุ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องลงมือทำก่อน นะครับเราจะต้องมอบหมายนะครับว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสงค์ประสงค์เนี่ยให้มันเกิดขึ้นและสิ่งใดก็ตามที่มันไม่เกิดขึ้นนะครับแสดงว่าสิ่งนั้นพระองค์ทรงไม่ประสงค์ นะครับเราจะต้องเชื่อมั่นเมื่อเราทำแล้วตั้งใจทำแล้วนะครับมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นอยู่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราแค่เป็นเพียงสาเหตุคนหนึ่งที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าการศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะนั้นจะทำให้เรา มีความผูกพันกับอัลลอฮ์ในเรื่องของการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับประการที่สอง สิ่งที่เราได้รับจากการศรัทธาต่อพระองค์ในเรื่องของกฎกำหนดสภาวะเนี่ยนะครับทำให้เรามั่นใจอย่างสมบูรณ์ต่ออำนาจของพระองค์ ในการให้สิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ให้เกิดขึ้นแม้ว่ามนุษย์จะรวมตัวกันห้ามไม่ให้เกิดขึ้นก็ตามหรือมั่นใจที่จะปกป้องเอ่อจากสิ่งที่เขากลัวแม้ว่ามนุษย์จะรวมตัวกันเพื่อที่จะให้มันเกิดขึ้นก็ตามนั่นหมายถึงว่า พวกเขาไม่สามารถที่จะหักห้ามได้หากว่าพระองค์ให้มันเกิดขึ้นและพวกเขาไม่สามารถที่จะให้มันเกิดขึ้นได้แต่หากว่าสิ่งนั้นพระองค์จะไม่ให้มันเกิดขึ้นฉะนั้นเราจะต้องเชื่อมั่นว่านี่คืออำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสมบูรณ์เลย นะครับประการที่สามเราจะต้องอดทนและพอใจต่อสิ่งที่เราประสบ นะครับกับตัวเรานะครับจากภัยต่างๆโดยที่เราไม่โกรธเคืองหรือไม่กระวนกระวายต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เรานั้นจะต้องบอกว่ากอดรุลลอฮ์วะมาชาฟะอันสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆมากมายที่ประสบกับเราเนี่ยภัยพิบัติต่างๆน้ำท่วมฝนตกไฟไหม้ ตึกถล่มบ้านพัง ให้เราบอกว่ากอดรุลลอฮ์วะมาชาฟะอัน นะครับนี่คือข้อกำหนดของอัลลอฮ์สิ่งใดที่พระองค์ทรงประสงค์พระองค์ก็จะให้มันเกิดขึ้นนะครับนี่คือหลักหนึ่งเลยที่เราจะต้องยึดมั่นเอาไว้และจะต้องจำให้ดีเลยนะครับเมื่อสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรา เราจะต้องบอกว่ากอดรุลลอฮ์วะมาชาฟะอะละ นะครับนี่มันเป็นข้อกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งใดที่พระองค์กำหนดพระองค์ก็จะให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับต่อมาครับคุณค่าของการศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะข้อที่สี่ คือการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ต่อความโปรดปรานทั้งหลายของพระองค์ไม่หลงตัวเองเมื่อเขาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการนะครับเพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่เขาได้รับนั้นเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงประทานความสำเร็จนะครับและความประเสริฐของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่อสิ่งใดก็ตามที่เราได้รับพี่น้องครับ เราอย่าคิดว่าเราได้มาด้วยกับความรู้ของเราความสามารถของเราเป็นการยิงประยอง นะครับสุดท้ายเขาก็จะหายนะแต่เมื่อใดก็ตามที่เราน้อมรับ นะครับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์ให้กิจการงานของเราสำเร็จนะครับเราจะต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งที่พระองค์ ได้ประทานมาให้นั่นคือความสำเร็จนั้นเป็นอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราแค่เป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นสาเหตุเท่านั้นเองนะครับข้อที่ห้านะครับ การการศรัทธาต่อกฎกำหนดเนี่ยนะครับมันจะเป็นทางนำแก่หัวใจและการน้อมรับโดยสมบูรณ์และเป็นความสบายใจจากอะไรครับจากความกังวลและความเศร้าต่างๆเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามาอัซาบะมินมุซีบะอิลลาบิอิซนิลลาห์ วะมัยยุมินบิลลาฮิยะฮดิกัลบะวัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอะลีม ไม่มีทุกภัยอันใดที่เกิดขึ้นเว้นแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ และผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ พระองค์จะเปิดหัวใจให้เขาสู่อะไรครับสู่แนวทางที่ถูกต้องแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงรอบรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อเราได้ฟังโองการนี้แล้วนะครับพี่น้องก็จะน้อมรับซีโรราบอย่างสมบูรณ์ว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นเว้นแต่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นไปด้วยอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและใครที่เชื่อมั่นศรัทธาต่อกฎสภาวะแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะให้หัวใจของเขามั่นคงชีวิตของเขานั้นมั่นคงนะครับประการสุดท้ายคุณค่าของการศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะคืออะไรครับพี่น้องการที่เราจะต้องปลอดภัยจากการอิจฉาเพราะว่าผู้อิจฉาคือผู้ที่ขัดแย้งต่อ กฎกำหนดสภาวะและความประสงค์ของพระองค์เนื่องจากว่าพวกเขาเหล่านั้น หวัง ให้เกิดการสูญเสียต่อความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดให้กับเขานะครับกับผู้ที่อิจฉานั่นหมายถึงว่า แกนแท้ นะครับที่จะทำให้เราเกิดความอิจฉาเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าการที่เรานั้น ไปอิจฉาความโปรดปรานของคนคนหนึ่งที่อัลลอฮฺประทานให้เขาอิจฉาต้องการที่จะทำให้สิ่งที่พระองค์ทรงให้แก่เขาเนี่ยมันหายไปเลยนะครับมันสูญเสียไปคือจะไม่ให้เขาได้รับอย่างนั้นนะครับอันนี้แหละครับเมื่อเราทุกคนศรัทธาเชื่อมั่นว่าสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดเราจะไม่รู้สึกอิจฉากับสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้กับพี่น้องของของเราไม่ว่าเขาจะได้มากได้น้อยอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วการศรัทธาในข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับการศรัทธาผลของมันเนี่ยนะครับเมื่อเราศรัทธาเชื่อมั่นว่าสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอิจฉาต่อสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดให้กับคนนั้นคนนี้ นะครับแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะทั้งดีและก็ไม่ดีและเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเว้นแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเกิดขึ้นด้วยกับอนุมัติของพระองค์เท่านั้น